สวัสดีค่ะทุกคนครูปูก็จะมาวาดให้ชมกันต่อนะคะจาก คลิปแรกนะ อันนี้ครูปูจะมาใช้ปากกาเป็นตัวช่วยเพื่อให้งานของเราดู นุ่มนวลขึ้นได้แล้วก็คมชัดขึ้นได้นะคะ ก็จะใช้ปากกา หมึกแห้งสีดำ ตัดเส้นลูกตา เน้นขึ้นมา เราอาจจะใช้ สีขาวนะ สีขาว เน้นขึ้นมา ตรง แววตาอีกนะคะหลังจากใช้ Liquid Paper ลงไปแล้วเราก็จุ่ม ด้วยสีขาว ให้ แววตาชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะใช้พู่กันปลายแหลมจุ่มสีขาวนะคะ ให้ ดวงตาแวววาวขึ้นมา นี่นะคะ แล้วก็อาจจะมา มองไม่เห็นชัดเจน เห็นช่วงปากขึ้นมา ส่วนเสื้อก็จะระบายประมาณนี้นะคะระบายแบบ ง่ายๆนะคะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ เป็นสไตล์แฟชั่น ให้ทุกคนได้เห็น ลักษณะการวาดแบบต่างๆนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เกิดไอเดียสร้างสรรค์ ผลงานออกมาได้หลากหลายรูปแบบนะคะเราก็ ลองฝึก วาดหลายๆแบบนะ เพื่อค้นหาตัวเองนะคะ อันนี้ครูปูก็จะ วาดเป็นลงสีให้ดูกันนะคะ นี่นะคะก็มา ลองฝึกวาดกันดู จะลงสีขาวสีโปสเตอร์ ใช้สีโปสเตอร์สีขาวลงนะคะเพราะว่าสีน้ำเหมือนกับ จะไม่ค่อย เข้มเท่าไหร่นะคะเราก็ใช้สีโปสเตอร์สีขาวช่วยเป็นไฮไลท์ก็ได้นะคะเห็นไหมคะพอเราลงสีโปสเตอร์สีขาว ก็จะ ชัดขึ้นทันทีเลย เนี่ยค่ะ ก็ลง ผมเธอจะออกแบบสีบอลทองแล้วก็ไฮไลท์สีขาวนะคะ ก็ลองดู เดี๋ยวนะคะ เราจะต้องผสมสี ให้สีแบบเนื้อสีเยอะกว่าน้ำ ไม่งั้นมันก็จะไม่ค่อยขึ้นมาเลย ลงไปให้ทั่วก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตัดเส้นด้วยสีน้ำตาลจะง่ายกว่า พู่กันแยกออกเป็นแฉกเลยเห็นไหมคะ ให้คุณได้วาดผมได้ง่ายขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณ <laughs> ต้องบอกว่าขอบคุณนะ เอาละค่ะ แล้วก็มาดูกันต่อนะ ครูจะมาลงสีน้ำตาลเข้มแล้ว เพื่อจะผลักน้ำหนักผมขึ้นมาแต่ละส่วน ตรงนี้ช่วงแสกกลางนะคะ ผมก็จะตกลงมา โค้งตรงนี้ตัดเส้น ช่วงไหนเป็นสีเข้มแล้วก็ลงสีน้ำตาลให้ชัด ลงทับอีกรอบหนึ่งนะคะ ระบายช่วงที่เป็นเงาแสงเงาสีน้ำตาลให้เข้มนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะก็ลงไปเลย ลงแสงเงา ผมสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะเน้นช่วง เสื้ออีกหน่อยนะคะ ใช้สีแดงลงทับ ลงแสงเงาเสื้อ เน้นช่วงจีบที่คอขึ้นมานะคะ ระบายไปเลยนะคะ ระบาย เอาละค่ะ วันนี้ครูปุ๊กก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้มีแรงบันดาลใจในการวาดรูป สีน้ำด้วยพู่กัน แบบเพียวๆกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนสามารถลองฝึกวาดกันได้นะคะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชม หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนค่ะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ